สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสำคัญมากสำหรับคนเล่นคริปโต เวลาเราเห็นราคาบิตคอยน์ร่วงแรงๆ โซเชียลเต็มไปด้วยคำว่าตลาดแตก จบแล้วบิตคอยน์รอบนี้ลงยาวแน่ คำถามคือตลาดกลัวจริง หรือแค่ทำให้คนกลัวกันแน่ เพราะสองอย่างนี้ผลกับพอร์ตต่างกันสุดขั้ว 1. กลัวจริงคืออะไร ตลาดกลัวจริงมักมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ข่าวร้ายออกมาพร้อมกันหลายเรื่อง เช่นกฎระเบียบ รัฐบาลเข้ามากดดัน แพลตฟอร์มใหญ่มีปัญหา ราคาหลุดแนวรับใหญ่ในกราฟรายสัปดาห์ ปริมาณการขายสูงผิดปกติ คนเริ่มเลิกพูดเรื่องรวยเร็วไปแล้ว แต่พูดเรื่องหนีตายแทน อารมณ์โดยรวมคือ ยังไงก็ไม่อยากถือแล้ว ขอขายก่อนดีกว่า นี่คือ Panic Selling ของจริง 2. แล้วแกล้งกลัวคือแบบไหน ส่วนแกล้งกลัวเนี่ย มักจะมาในรูปแบบราคาลงแรงในเวลาไม่นาน โซเชียลโวยวายกันเยอะมาก YouTube พาดหัวแรง บิตคอยน์จบแล้วบ้างล่ะ แต่ดูในกราฟใหญ่ยังไม่หลุดโครงสร้างหลักเลย บางครั้งเป็นแค่รายใหญ่เขย่าตลาด ล้างพวกใช้เลเวอเรจสูง เก็บของเพิ่ม คนตัวเล็กตกใจขาย รายใหญ่ค่อยๆรับของ 3. เครื่องมือดูอารมณ์ตลาดว่ากลัวจริงไหม ถ้าคุณไม่อยากตัดสินใจจากอารมณ์ลองดู 4 อย่างนี้นะครับ 1. Fear and Greed Index ตัวเลขต่ำมากๆ เช่น 10-20 แปลว่าคนกลัวสุดๆ แต่ระวังนะ บางครั้งกลัวสุดกลับเป็นจุดที่ตลาดใกล้หยุดลงแล้ว 2. ปริมาณ Liquidate ถ้าเห็น long โดนล้างพร้อมกันปริมาณมหาศาล แปลว่ามีแรงเทขายจริง แต่ถ้าล้างรอบเดียวแล้วเงียบ ราคาไม่ลงต่อ อันนี้อาจเป็นแค่การเขย่าตลาดเฉยๆ 3. โครงสร้างกราฟใหญ่ดู Time Frame Week หรือ Time Frame Day ยังทำ Higher High Higher Low อยู่เสมอ ยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยหลัก ยังอยู่ในกรอบเดิมหรือเปล่า ถ้ายังอยู่เท่ากับระวังเป็น Fake Fear นะครับ 4. พฤติกรรมรายใหญ่ดู On Chain ง่ายๆ เช่น เหรียญไหลเข้า Exchange เยอะหรือเปล่า วาฬโอน BTC เพื่อขายหรือเปล่า ถ้าไม่ไหลเข้าแต่ราคาลงแรงอาจเป็นการกดราคาลงมาเฉยๆ 4. สิ่งสำคัญที่สุด อย่าเทรดตามความกลัว ตลาดคริปโตขึ้นตอนคนไม่กล้า แต่ลงตอนคนมั่นใจ ถ้าคุณตัดสินใจทุกครั้งจากข่าวหรืออารมณ์ฝูงชน คุณมักจะซื้อแพงเพื่อมาขายถูก มืออาชีพเขาจะถามว่า ใครสร้างตลาด พังจริงหรือยัง หรือแค่เสียงดังในโซเชียล สรุปสั้นๆ ตลาดกลัวจริงมักมาพร้อมข่าวร้ายจริง เช่นโครงสร้างพัง แรงขายต่อเนื่อง วาฬส่งเหรียญเข้า Exchange ถ้าเป็นตลาดแกล้งกลัว จะลงเร็ว โซเชียลเสียงดัง กราฟใหญ่ยังอยู่ วาฬยังไม่มีการขาย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวเศรษฐกิจแบบเข้าใจง่าย เรื่องเงิน การลงทุน และเกมของตลาด ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้มาดูต่อ วันนี้สวัสดีครับ